เรียนเชิญกล่าวอะไรสักเล็กน้อยบริเวณโพเดียมด้านซ้ายมือได้เลยครับ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะต้องขอขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทางกรม ทุกท่านนะคะ ดิฉันนะคะ นิษฐาวารุณหรือว่าน้องโกกิ ในนามผู้บริหารค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกหรือว่าตัวแทนของพี่บิ๊กทิติวุฒิวารุณหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ขอเสียงแฟนคลับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ไหมคะ ขอบพระคุณค่ะ ก่อนอื่นนะคะต้องขอบอกก่อนว่าค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกหลายๆท่านอาจจะรู้จักอยู่แล้ว คุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว หรือว่าบางท่านในที่นี้ หรือว่าท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ ต้องบอกก่อนว่าค่ายเพลงของเราเป็นค่ายเพลงน้องใหม่ที่เพิ่งสร้างมาเมื่อปีที่แล้ว ปีนี้ก็เข้าสู่ปีที่สองค่ะ เป็นค่ายเพลงของคนรุ่นใหม่ ตัวหนูเองและตัวพี่ชายอายุเพิ่ง ยี่สิบสาม และพี่ชาย ยี่สิบห้า ปี พวกเราเป็นเด็กที่มีความฝัน เป็นเด็กบ้านๆธรรมดาเลยค่ะ ครอบครัวก็ไม่ได้มีชื่อเสียงเงินทองอะไร แต่พวกเราเป็นเด็กที่กล้าที่จะทำตามความฝัน แต่เขาบอกเลยว่าจะไม่มีโตเกียวมิวสิกถ้าไม่มีแฟนคลับที่หนาแน่น ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงไม่ว่าจะเป็น ท่านผู้ชมทางบ้านที่อยู่ในประเทศไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะคะ วันนี้รางวัลนี้นะคะจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆศิลปินทีมงานแดนเซอร์ไม่ว่าจะเป็นทีมงานเบื้องหน้า หรือว่าทีมงานเบื้องหลังของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกและเป็นรางวัลตอบแทนสำหรับแฟนคลับทุกๆท่านนะคะ และวันนี้โกกิอยากจะมาบอกว่าไม่ว่าคุณนะคะจะอายุเท่าไหร่ หรือตอนนี้คุณจะประกอบอาชีพอะไรก็ตาม ถ้าทุกคนมีความฝัน ขอให้ทุกคนอย่าเพิ่งละเลิก และก็อย่าเพิ่งล้ม ที่จะ กล้าหรือจะสู้กับมันไปนะคะ เพราะว่าต่อให้วันนี้เราอาจจะยังทำได้ไม่สำเร็จ แต่ถ้าเกิดว่าเรามุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำโกกิเชื่อว่าไม่วันใดก็วันหนึ่งสักวันวันนั้นจะเป็นวันของเราค่ะ อย่างเช่นวันนี้ของพวกเราโตเกียวมิวสิกค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับโตเกียวมิวสิกอีกครั้งนะครับ และลำดับถัดไปครับ ขอแสดงความยินดีกับ